เราจะมาแยกบอนสีแล้วนะคะ แยกใส่อีกกระถางหนึ่งเพราะมีอยู่สองกอ นี่ นี่ค่ะมีอยู่สองต้น จะแยกนาง ดึงดึง ลองขุดดูสิ ไม่มีคนมาถือกล้องให้เนาะ ถือเอง ถือเอง ขุดเอง มันจะได้เรื่องไหมนี่ นี่ ขุดแล้วนะคะ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่ง ขุดจะได้เรื่องไหม งั้นเดี๋ยวลงมือขุดก่อนนะคะ นี่จ้ะ ขุดออกมาแล้วหนึ่งต้น นี่ฮะ ได้เป็นแบบนี้ ไปดูซิหัวเขาเป็นยังไง หัวเขาก็เป็นหัวเหมือนหัวบอล นี่ไงหัว เง่า เดี๋ยวก็จะไปเดี๋ยวจะปลูกลงไปในกระถางนี้นะคะ ตรงนี้ก็ เหลืออยู่ต้นหนึ่งอยู่คนเดียวกระถาง เดี๋ยวจะเติมดินให้หน่อย ตัวนี้ก็ไปอยู่กระถางนี้เนาะ เปลี่ยนบอนสี ได้สองต้นนะคะ ตัวนี้ต้นใหญ่เลย ก็อยู่กระถางคนเดียว แตกหน่อมาอีกนะจ๊ะ นี่ในที่สุดก็ แยกกระถางได้แล้วค่ะ ได้สองกระถางสองต้นนะคะ บอนสีของพี่ อยู่ดีๆนะจ๊ะ นางงอกมาทุกปีเลยหน้าฝน มาทีไรก็เจอนางงอกแต่ไม่ได้สนใจนางเลยนะคะ ตอนนี้แต่ตอนนี้ เริ่มมาสนใจแล้วเพราะว่า เขากำลังมีชื่อเสียงใช่ไหม วีวีวีวับวีวีวับ สองกระถางแล้ว ที่จริง ชอบแต่ชวนชมค่ะ ชวนชมเต็มเลย นี่ไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ ตรงนู้นก็ว่านนกคุ้ม ตรงนู้นก็เศรษฐีพันล้านมั้งสีแดงๆหรืออะไรไม่ทราบ นี่สวนสวยแล้วนี่ นี่คุณชาย เถาวัลย์ดึงมาให้หมดเลย มันขึ้นไปอยู่บนนู้นละ อืม ทำให้รากกล้วยไม้ค่อยหักนะ อย่าทำให้กล้วยไม้ข้าพเจ้าหักนะ กล้วยไม้ข้าพเจ้าหักนะนู่นเนี่ย รากเขาถึงพื้นเลย รากยาวมาก เดี๋ยวเลยไปเก็บ มะปี๊ดให้หน่อย เอาบันไดไปตรงมะปี๊ด สูงมาก เก็บได้แต่พื้นพื้น ข้างบนเก็บไม่ถึง นี่ค่ะ ราชินีสีทอง หรือผู้ด่างก็ไม่รู้ ราชินีสีทองแล้วมีด่างด้วย ถ้าเขาอยู่กำแพงเขาจะใบใหญ่มาก อันนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ อีกหน่อยเขาจะใบเท่าใบบัวเลย แต่ถ้าไปใส่ กระถางไว้ในร่มใบนิดนึงนะคะ อันนี้เขาเลื้อยอยู่กับพื้น ที่เขาไม่ค่อยมีเพราะแก้วถกทิ้งมันรก นี่ เห็นไหมคะ พันเดียวกับที่อยู่ในห้องทำงาน เอาไปใส่ห้องทำงานไว้ดอกนิดเดียวนี่ค่ะ พลูด่าง มันเป็นมีพลูด่างมีสองพันนะคะ แล้วสีทองทองนี่ก็คือราชินีสีทอง ที่จริงเขาเป็นสีทอง แต่เขาก็แอบมีด่างด้วยนะ ปลูกทิ้งปลูกขว้างไว้อย่างนี้แหละ ถกทิ้ง เยอะ มาทีไรรกก็ถกทิ้งนะคะ อันนั้นที่ ต้นขึ้น นี่เขาจะขึ้นกำแพงละ เริ่มใบใหญ่ละ ใบใหญ่เกิน ว้าว บอนสีปลิวลม